ชีวิตที่ต้องมานั่งแคร์ความรู้สึกของคนที่เราเคยรักเคยช่วยเหลือเคยให้เคยใส่ใจแต่วันนี้แรงเราไม่ถึง แล้วต้องมานั่งแคร์เขาบอกเลยว่าความทุกข์จะมาตกที่เราร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังนะคะบอกทุกๆคนเลยตัวยายจ๋ายกหยิบยกง่ายๆคือตัวยายจ๋า เราเคยดูแลเคยใจดีเคยให้ได้แต่ถึงเวลาเราไม่ให้ทุกคนดิ้นรนชีวิตของเขานะคะก็ต้องเดินหน้าเพื่อชีวิตของเขามันก็จะกลายเป็นภาพที่เฉยชาและไม่ใส่ใจไม่สนใจเราเพราะเราไม่มีประโยชน์คือผลประโยชน์ที่ทำให้เขารู้สึกอุ่นใจยามได้เจอหน้าเรามันเป็นเรื่องธรรมดาเลยอืมถ้าเรามองอย่างเข้าใจนี่แหละคือสัจธรรมความเป็นจริงทุกคนต้องดิ้นรนเพื่อชีวิตของตัวเองถ้าเราไปผูกมัดอืมเราไปยึดติดว่า เราต้องให้เขาแล้วเขาจะอยู่กับเราทั้งทั้งที่แรงเราไม่ถึง คนที่แย่ก็คือเราอืมเราต้องมองใหม่มองว่านี่แหละคือสัจธรรมของชีวิตเราให้เขาไม่ได้เขาก็ต้องดิ้นรน ไปข้างหน้าเพื่อหากินหาใช้หาดูแลครอบครัวลูกหลานที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่นะคะเพราะชีวิตทุกคนมันงอกเงยเขาเรียกว่าเนาะจากเรามีพี่ห้าคนกลายเป็นห้าครอบครัวหลังจากห้าครอบครัวนะลูกหลานแยกออกมาอีกสอง สอง สองเป็นสิบ ครอบครัวนะนี่คือความเป็นจริงที่เราเมียฝรั่งทุกคนผู้ให้เนี่ยเราไม่มีปัญญาต้องใช้เลยนะไม่มีความสามารถ จะอุ้มตั้งแต่พ่อแม่ พี่น้องเสร็จแล้วเป็นหลานครอบครัวของหลานและเหลนอีกโอ้ยบ่ไหว <laughs> ทำใจเถอะนะเฉยแล้วยอมรับว่าเขาไม่เข้ามาหาเราก็ไม่ต้องน้อยใจเพราะชีวิตเขาเติบโตไปเราจงพอใจและภูมิใจเห็นเขาดิ้นรนกระตือรือร้นทำงานหาเงินนะคะด้วยตัวเขาเองนะคะนั่นคือความเป็นจริงกับทุกคนต้องเห็นถ้ากลับไปเมืองไทย เนาะหรือเวลาว่างเขาแวะเข้ามานะคะ เนาะนั่นก็ถือว่าโชคดีแต่ถ้าว่างไม่พอยายจ๋ามักใช้เสมอไม่จำเป็นเอาความสะดวกของตัวเองไม่เรียกใครเข้ามาหานะคะพอเดินเข้ามาเราก็ต้องนึกเผื่อแผ่ถึงความลำบากของเขา นะถ้าเราอยู่แบบเข้าใจและอยู่เป็นเย็นได้นิ่งได้ใครมาเราก็ยิ้มไม่มาก็แล้วไปหลังๆมานี่ยายจ๋าไม่โทรหาใครไม่ตามใครแล้วแต่ เพราะเขาก็เห็นอยู่แล้วว่าเราอยู่ในโลกออนไลน์เรากลับบ้านนู่นนี่นั่นถ้าสะดวกก็มาหาไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรเพราะไม่เอาไปยึดติดว่าเราเคยให้เคยช่วยเคยดูแลคนเหล่านั้นจะมาปฏิบัติเราไม่มี ไม่มีหรอกนะ อืมยอมรับความเป็นจริง แล้วเราจะมีความสุข และก็ถึงเวลาที่เราควรจะเซฟเพื่อตัวเอง เพราะเราอายุมากแล้ว คิดถึงคำนี้กันให้ดีทุกคน ยายจ๋าก็อายุมากแล้ว ร่างกายไม่ค่อยดี บางวันก็วูบ บางวันก็วาบนะ เมื่อวานนี้ยังเกือบตุยคิดดู <laughs> แค่กินมะม่วงแซ่บๆ โอ้ย ในภาพนี่มันดูเลิศนะ อืม หลังจากวางเอ่อ หน้ากล้องเกือบตุย <laughs> ชีวิต